สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เราจะมาให้ VIP แล้วก็ธรรมดานะคะ หุ้นดาวโจนส์ค่ะ ดาวโจนส์คืนนี้นะคะ เด่นๆของเขาสิบบนอยู่ที่เจ็ดห้าแปดสามสองนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เราจะจับให้นะคะ เด่นๆของเขาอยู่ที่ เด่นมากมายห้าสองแปดนะคะ ห้าสองแปด ขอฟันที่ ฟันที่อะไรดี ห้าสองแปด เราฟันสองตัวที่สองค่ะ ห้าสองแปด ฟันสอง ฟันสองรองแปดนะคะ ห้าสองแปดนะคะ เด่นมากมาย ห้าแปดสอง ห้าสองแปด แล้วเราจับสามตัวที่น่าจะมาให้นะคะ เอาสองตัวก่อนแล้วกันนะคะ สองตัวเด่นอยู่ที่ ห้าแปดนะคะ สองแปด สองเจ็ด สามเจ็ดนะคะ ไม่จับสองตัวเด่นๆให้นะคะ สองเจ็ด สองแปด ห้าแปด ห้าเจ็ดค่ะ นะคะ แล้วก็ ถ้าศูนย์มาก็ ก็ใส่เข้าไปได้เลยนะคะ ตัวนี้สิบบนค่ะ นะ ถ้าใครเล่นศูนย์มาก็ใส่ไปได้เลยนะคะ เจ็ดห้าห้าเจ็ด ก็ สาม สามศูนย์นะคะ สองศูนย์นะคะ วันนี้มาศูนย์นะคะ ที่เด่นๆนะคะ ห้าแปดห้าสอง เอาหรือยังก็เหลือห้าสองค่ะ นะคะ ตามนี้เด่นๆนะคะ สามตัว สามตัว ห้าสองเจ็ด ห้าเจ็ดสอง ห้าเจ็ดสอง ห้าแปดสามค่ะ ห้าแปดศูนย์ ห้าแปดศูนย์ ห้าเจ็ดศูนย์นะคะ ตัวนี้ถ้าศูนย์มานะคะ นะ ห้าเจ็ดสามค่ะ ห้าเจ็ดสาม แปดห้าสามค่ะ แล้วก็เจ็ดสองแปดนะคะ ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆนะคะ ตัวนี้เลยเด่นๆของเขานะคะ นะคะ นี้จับเด่นๆไว้ให้นะคะ ตัวนี้ สามตัวเด่นนะคะ อาจจะมาแยกกันหรือว่าอาจจะมาสามตัวนะคะ มีตัวนี้เด่นสุดแล้วก็มีตัวนี้นะคะ เด่นสุดนะคะ ถ้าศูนย์มีถ้าศูนย์มาก็อยู่สองคู่นะคะ ถ้าศีลถ้าศูนย์มาอยู่สองคู่นี้ค่ะ เด่นๆของเขานะคะ นะคะ เจาะแล้วก็เจาะให้แปดชุดนะคะแปดชุดนี้เลย ชุดนี้เด่นสุดชุดรองแปดชุดขอให้ได้ขอให้โดนกันนะคะ สิบบนอยู่ที่เจ็ดห้าแปด สามสองนะคะ นะคะอย่างนี้เราไปที่สามศูนย์สองแล้วกันนะคะ ตัวหนีนะคะสามตัวนี่ หนีมานะคะ เนี่ยสามศูนย์สองเขาจะหนีเรานะคะ นะ เรามาดูกันหลังหวยออกนะคะตัวนี้แนวทางค่ะ แนวทาง ตัวเลขที่น่าจะมานะคะ นะ เราคิดว่ามันจะมาตัวนี้เรามาดูกันนะคะหลังหวยออกนะ เรามาลุ้นกันนะคะ นะ เราให้ก็เราก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้ลุ้นนะคะเช้าเช้ามานี่ เช้าเช้ามานี่ต้องรีบเปิดเลยเปิดดูออกตัวไหนออกตัวไหนเลยนะคะ นะตื่นมาเราก็เปิดเลยดูเลยนะ นะตื่นเต้นนะ ขอบคุณทุกคนนะคะขอให้ได้ขอให้โดนขอให้แตกนะคะ ขอให้แตกดังเปรียงปรางเปรียงปรางนะคะเพื่อนๆนะ ขอบคุณค่ะ นะ ขอให้ดูคลิปกันให้จบนะคะเพื่อนๆนะบ๊ายบาย